อ่ะพี่เอครับวันนี้ได้มาออกรายการแล้วได้มาเจอน้องน้องอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ความรู้สึกวันนี้จริงๆอ่ะที่มาออกว่าอยากให้ประชาชนไทยแล้วก็สื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนได้ทราบถึงข้อเท็จจริง
ค่ะ
ว่าการที่น้องเข้ามาเอ่อฟ้องร้องเราหรือขอความเป็นธรรมน่ะเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครดูโหนกระแสเมื่อสักครู่นะคะคนขอความเป็นธรรมน่าจะเป็นพี่เอมากกว่า จริงๆแล้วทั้งชีวิตที่แบบทุ่มเทให้น้องอะค่ะ
อืม
อืมจริงๆมัน
ในวันนี้ที่ออกมาพูดเราอยากจะบอกอะไรกับประชาชนบ้างครับผมสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ตรงกับสิ่งที่น้องเคยพูดไว้ก่อนหน้านั้น
ก็ให้รู้ว่าเราเป็นคนไม่ได้คิดจะยักยอกทรัพย์ใคร
ค่ะ
เราไม่เคยคิดจะขโมยของใครหรือว่าจะเป็นแบบเอามาจำนำหรือว่าเอามาดัดแปลงรถหรืออะไร
ค่ะ
เรามีที่มาที่ไปอะค่ะอย่างที่คุณทนายบอกว่านะคุณทนายวรบบอกว่าที่เอไม่ได้เอารถให้น้องอะตั้งแต่แรกเพราะอะไร
ค่ะ
ครับ เพราะว่า รถคันนี้นะครับ มันเป็นลักษณะของการถือแทนกันนะครับเนื่องจากว่าคุณเอเนี่ยเป็นคนชำระเงินนะครับ
ใช่ ถูกค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยใช้ชื่อของน้องเนี่ยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แทนเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์เนี่ยก็ยังอยู่ที่คุณเอ
อืมอืม
นะครับ
อืม อืมแล้วทำแล้วทำไมพี่เอถึงไม่ส่งค่างวดห้าเดือนบ้านกับรถอะครับผม
ครับ
ค่ะ ที่เอ่อประมาณ สามสี่ เดือนเอาจริงๆอะค่ะเอาหลักความเป็นจริงเนาะถ้าใครมีแฟนนะคะเลิกกับแฟนแล้วนะคะทั้งดาวด้วยทั้งผ่อนด้วยมาตลอดเลิกกันแล้วจำเป็นต้องส่งต่อกันไหมคะ
อืม
เอาหลักความเป็นจริงอะค่ะคือเอ๊ดูแลมาทั้งชีวิตแล้วดังนั้นเนี่ยพอถึงวันหนึ่งที่เราต้องไปจากบ้านนะคะเอ๊ก็ออกให้แต่คุณแม่เออคุณห้ามพูดแต่ว่าคุณเขาให้เวลาเราแค่แบบสามสิบวันในการย้ายอะมันบางทีคนเราอะเหมือนตัวเองจะย้ายที่อยู่สักที่หนึ่งอะค่ะถูกปะตัวเองต้องมีเวลาที่จะแบบว่าหาที่อยู่ใหม่ดาวหรือไม่ใช่คนเราอยู่ดีจะหาที่อยู่ใหม่เร็วมากภายในเวลาสามสิบวันมันหาได้เลยมันมันยากมากเลยนะคะมันต้องใช้เวลามันต้องให้เวลากับเราอะ
เหล่าเหล่านี้เป็นเพราะว่าการจบไม่ดีแล้วก็พูดจาไม่ดีด้วยไหมคะพี่เอ
ทุก เออก็คือต่างคนต่างเลิกกันไปเลยอะค่ะเพราะว่ามันมันมีที่มาที่ไปของการที่น้องไม่ได้มีเราคนเดียวน้องเที่ยวทุกอย่างอะค่ะเราว่าเราก็ไม่ไม่ก้าวก่ายดีกว่าเอาว่าเอาว่าแค่ตรงนั้นก็จบกันด้วยด้วยด้วย เจอกันก็คงนะก็คงแบบก็คุยกันธรรมดาแต่ว่าไม่ได้ให้ให้ความรู้สึกดีๆกันแล้วอะค่ะ
อืม
แต่พี่เอมีหลักฐานชัดเจนใช่ไหมคะว่าเขาไม่เขามีคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ณวันนั้นณวันนั้นพี่
เขาเหมือนเขาบอกว่าเหตุผลที่แตกหักเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบลูกบุญธรรมพี่เอแค่เหตุผล
เดี๋ยวเอาไว้ เรื่องเรื่องนี้อย่าอย่าเพิ่งพูดเลยดีกว่า ครับ
อ่า
เดียวเมื่อกี้ที่เขาพูด
ครับ
คือลูกบุญธรรมพี่เอก็คือเป็นเป็นเป็นน้องน้องฟ้าคอยดูแลเราทุกอย่างนะคะเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันเขาคิดอะไรอยู่นะคะคนเราคบกันมันเป็นแฟนกันลูกบุญธรรมก็ส่วนลูกบุญธรรมแฟนก็ส่วนแฟนมันต้องแยกแยะอะคนเราอะถูกปะคะ คนเรามันก็รักคนละแบบรักลูกบุญธรรมก็รักแบบหนึ่งรักแฟนมันก็รักอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะมันรักคนละแบบอะเอ๊ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบไม่ชอบลูกบุญธรรมพี่เออะไรอย่างเงี้ย
มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาแบบว่าจะต้องเลือกลูกบุญธรรมกับ
แล้วจริงๆหลังจาก
เหมือนเขาบอกเขายื่นให้พี่เอเลือกเลยว่าจะเลือกเขาหรือจะเลือกลูกบุญธรรม
ตัวเขาอย่างเงี้ย อ่า
มันมีคำนี้ใช่ไหมคะตอน
มันมันเลือกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าลูกบุญธรรมก็ดูแลเราเวลาที่เราเจ็บป่วยหรือว่าเราที่เราเราไม่มีใครเขาอยู่ข้างๆเราตลอด กับกับเขาเราก็รักเขาในฐานะฐานะฐานะแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาเวลาเราเป็นอะไรเขาไม่ค่อยอยู่กับเราอ่ะ เขาก็เที่ยวของเขาไปตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่นี่คือจุดแตกหักจริงไหมคะพี่
จุดแตกหักของมันจะเป็นเรื่องผู้หญิงด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ เรื่องเที่ยวเขาด้วยหลายๆอย่าง
เราเคยจับได้คาหนังคาเขาไหมคะเรื่อง
จับก็ไปปราบมาแล้วที่ออกข่าวบ่อยๆที่กาญจนบุรีไปปราบมาแล้วที่ลานเบียร์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
อืมอืม
นะคะคือคือ
อย่างอย่างเรื่องผู้หญิงที่เรารับสารมานี่เป็นทางฝั่ง ฝั่งลูกเราลูกบุญธรรมเราเป็นคนบอกใช่ไหมครับหรือว่าไง
ผู้หญิง อ๋อไม่ไม่ค่ะก็แฟนคลับด้วย <laughs> เขาก็เห็นกันหมดแต่เขาส่งมาให้เราดูก็เขาเห็นแค่สักสักหลังมือฟ้องเขาก็รู้กันหมดแล้วค่ะ
อ่าพี่เอครับในวันที่เลิกกันเราเคยคิดจะเอาบ้านกับรถมาเป็นของเราไหมครับหรือว่าไงเพราะว่าฟองเขาบอกว่าอยากให้พี่เอมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง
เขาบอกเขาไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรก
เอาจริงๆอะที่เราให้บ้านให้รถเป็นชื่อเขาเพราะว่าเราอยากให้เขามีอนาคตที่ดีมีชีวิตที่ดีแล้วก็คิดว่าจะอยู่ด้วยกันนาน
อืม
เราก็เลยดาวให้ด้วยผ่อนให้ด้วย
อืม
ส่งเรียนให้ด้วยนะคะคือน้องอยู่ในบ้านหลังนั้นกับเราเราดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าดีกว่าเหมือนลูกเหมือนลูกด้วยเหมือนแฟนด้วยเหมือนสามีด้วยเหมือนทุกอย่างอะค่ะเรียกว่าเป็นครอบครัวดีกว่า
คิดไหมครับว่าสิ่งที่เราให้ไปในที่ผ่านมามันจะกลายมาเป็นไม้แทงที่เราในวันนี้
ก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะแต่ให้ด้วยความด้วยความแบบว่าไม่ได้เสน่หาให้ความรักคือเราไม่ได้เสียดายตังค์อะ
อืม
เอาว่าตรงเนี้ยตอนนี้เอ้ไม่ได้เสียดายเงินได้เสียดายความรู้สึก
อืม
อืม
หกปีที่ทุ่มเทแล้วเอ้แก่ลงไปทุกวันทุกวันนะตัวเองเข้าใจป่ะน้องเขา น้องก็ยังเด็กเขาสามารถโตที่จะไปไปที่อื่นได้แต่เราอะ เราพอแล้วไง
อืม
เราอายุมากขนาดนี้เราห้าสิบห้าแล้วอะแล้วแล้วแล้วมาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็เจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกายเสียทั้งเงินเสียทุกอย่างอะเสียความรู้สึกอะ
อืม
คือถ้าใครเป็นอย่างเออะจะเข้าใจคือทุกคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยก็เป็นเพราะว่าเราอายุมากกว่าแล้วก็ชอบเด็กก็จะมีปัญหาอย่างนี้ซึ่งเอ๊บอกกับสื่อมวลชนทุกช่องทุกฉบับทุกที่ทุกเพจอยู่แล้วทุกสื่อว่าแบบ เอ๊รู้ว่าวันหนึ่งเด็กต้องไป
อืม
อืม
รู้อยู่แล้วเพราะอายุมากกว่าแต่การไปอ่ะไม่ใช่มาขึ้นฟ้องร้องความเป็นธรรมหรือทำให้เอ๊เป็นข่าวแบบนี้
อืม
อย่ามาแบบเรามีเรามีชื่อเสียงอ่ะการมีชื่อเสียงของคนเราไม่ได้สร้างภายในวันเดียวและอย่างหนึ่งเขามาพูดว่า เราอยู่วงการมานานสื่อมวลชนจะต้องเข้าข้างเราเพราะเรามีอิทธิพลซึ่งมันไม่ใช่เมื่อกี้ก็ออกในโหนกระแสพูดเลยค่ะว่าสื่อมวลชนเขามีจรรยาบรรณถ้าถูกว่าตามถูกถ้าผิดว่าตามผิดเขาไม่ได้เข้าข้างคนผิดเขาไม่ได้เชียร์ว่าเป็นดารามารู้จักมานานแล้วคุณคุณผิดต้องมาเชียร์ไม่ใช่ค่ะดังนั้นน่ะวันนี้ที่ออกมาเพราะออกมาปกป้องตัวเองแล้วอย่างเราเราไม่ผิดอ่ะเราไม่กลัวค่ะคือเป็นคนตรงมากถ้าเคยอยู่วงการมาได้เกือบสี่สิบปีเนี่ยเพราะว่าไม่โกหกคนดีกว่า
อืม
เรามีหลักฐานทุกอย่างที่เห็นนะคะเดี๋ยวจะไปออกอีกสามรายการเลยจะเห็นหลักฐานเพิ่มมาเรื่อยๆ
อืม
อย่าง
เรื่อยๆ
อืมพี่เอครับพี่เอรู้สึกไงบ้าง
เรื่องพนันออนไลน์เขาเล่นจริงไหมคะพนันออนไลน์
น้องเขาเล่นพี่ไม่รู้เรื่องน้องเขาเล่นของเขาเอง
ไม่เพราะว่าวันนี้ประเด็นมันเปลี่ยนตรงที่ว่าเลิกกันเพราะว่าพี่เอหมดตัวกับมีการพนันขึ้นมาเกี่ยวข้องตรงนี้พี่เออยากจะพูดยังไงบ้าง
เออใช่เหมือนตอนนี้เหมือน
คือพี่เอาถ้าใครเห็นจะเห็นว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเยอะมาก
อืม
พี่ยังมีละครตลอดเวลาพี่ยังขึ้นคอนเสิร์ตอยู่เลยค่ะละครล่าสุดปีนี้ลงละครสามเรื่องนะคะคอนเสิร์ตก็เพิ่งจบไปพรีเซนเตอร์ขึ้นบิลบอร์ดฮันนี่คิวก็มีอยู่ข้างบนเต็มไปหมดนะคะพรีเซนเตอร์หมดเก้าตัวนะปีนี้ค่ะซึ่งอันนี้ก็แล้วน้องแล้วแต่น้องก็จะคิดนะคะคือเวลาที่น้องเขาพูดอะ ช่วยเอาคลิปคำพูดมาให้ด้วยอย่างที่พี่มี พี่เป็นคนทำอะไรมีหลักฐานค่ะพี่จะมีคลิปพี่จะมีแชทพี่จะมีคำพูดของเขาทุกอย่างคือพี่ไม่พูดลอยๆอ่ะใครก็พูดได้ลอยๆไม่มีหลักฐานอ่ะเป็นพี่พี่ก็พูดได้ ถูกปะคะ
เรื่องหมดตัวที่แม่เขาบอกว่าพี่เอต้องไปยืมเงินแม่เขาห้าหมื่น
ทีละห้าหมื่นห้าหมื่นตลอด
เอาว่าเงินพี่อยู่ที่ลูกเขาดีกว่า
เออ
อืมนะลูกเขาจะให้แม่เขาก็เรื่องของเขามันก็เป็นเงินพี่นั่นแหละทุก
ผ่านมาพี่เอเลี้ยงลูกเขาแล้วต้องเลี้ยงครอบครัวเขาด้วยไหม
ถูกต้องค่ะ พี่ส่งเรียนด้วย เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะเขาอยู่ที่เขาเขาเนี่ยเขาเลิกกันแล้วก็ก็ก็แล้วแต่เขาอะค่ะไม่ไม่คืนก็ไม่เป็นไรมันชื่อเขาแล้ว มันเป็นสิทธิ์ของเขา
แล้วเรื่องการพนันนะครับผม
การพนันของ
ที่ที่เล่นบาคาร่าด้วยกันที่มันมี
พี่ไม่ได้เล่นกับเขาค่ะ พี่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ พี่หลับแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ตื่นเช้ามาเห็นน้องร้องไห้ พี่ก็ร้องไห้เรื่องอะไรอะเขาทำอะไรผิดหรอเขาบอกเขาไปเล่นบาคาร่าเลยไม่รู้ในในโทรศัพท์มือถือของเด็กวัยรุ่นนะคะโถพี่เปิดเว็บพี่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยพี่เปิดเครื่องยังไม่เป็นเลยแค่ส่ง message ก็เก่งแล้วพี่อะ
สรุปว่าหกปีนี่คือเสียไปกับฟองเท่าไหร่คะพี่
ไม่รู้จำไม่ได้
ที่
สิบล้านได้ไหมคะพี่
ผ่านมาเขาช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายในบ้านหรืออะไรให้พี่เอบ้างไหมคะจากพี่เอจ่ายให้เขาทั้งหมดเลย
ที่ผ่านมาเงินอยู่ที่เขาอะค่ะ
อ่า
เขาก็ต้องเอาเงินตรงนั้นจ่ายปะเออ
ซึ่งมันเป็นเงินเรา
ถูกค่ะ
พี่เอให้เป็นเงินเดือนเหรอครับพี่
หรือว่าเงินทั้งหมดที่มีหามาได้เราให้เขาหมด
ใช่ค่ะ
ให้เขาเป็นคนเก็บเงิน
ใช่
บัญชีใครครับพี่
ฟ้อง
เอ่อแสดงว่ามีมีเลขสิบล้านนี้ต้องถึงเหรอพี่
ไม่รู้ค่ะไม่ได้นับ
แล้วพี่เอเคยเคยเคยถามไหมเขาว่าเงินมันเหลือเท่าไหร่
ทำไมถึงไว้ใจให้เขาเป็นคนดูแลเรื่องเงินเรา
เราเป็นคนแบบเราอาจจะเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่มั้งคะแล้วก็เลยให้น้องแบบให้น้องคอยดูแลการเงินให้
แล้วเขาเก็บอยู่ไหมครับพี่
เคยเคยนึกเสียดายไหมคะพี่เอว่าวันหนึ่งเราไม่น่าไว้ใจคนคนนี้แล้วสุดท้ายเขาทำ
ไม่ได้เสียดายตังค์นะคะ เสียดายความรู้สึกมากกว่า เสียดายว่าแบบ มันเหมือนคนคนหนึ่งที่ดูแลด้วยหัวใจอะแล้วก็ด้วยทุกอย่างในชีวิตแล้วมันแบบมันเจอแบบเนี้ยมันเจอเหมือนมันชาวนากับงูเห่าอะเป็นเข้าใจปะมันโดนฉกเลยอะมันมันเจ็บมันปวดนะ ก็ถามว่าตอนนี้ก็เลยแบบนิ่งเลยไม่กล้ามีแฟนแล้วอะตอนเนี้ยช่วงเนี้ยนิ่งมากอะ
กับกับ
นิ่งไปเลยอะ
ของแม่เขาที่ว่าเรากลางรายการมันเจ็บหัวใจอะไร
ก็เจ็บค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็แม่เขาอยากว่าอะไรก็ว่าแม่ทุกคนต้องรักลูกอยู่แล้วเขาต้องปกป้องลูกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติค่ะ
ที่ผ่านมาเขามีพฤติกรรมแบบลักษณะคล้ายๆแบบนี้ไหมคะรุนแรงแบบนี้ไหมคะมีเรื่อยๆกับเรา
ไม่ค่ะ
เหมือนหลายคนก็มองว่าอันนี้แบบตามชาวเน็ตบอกว่าเหมือนเขาก็ขายลูกแบบนี้เหมือนกัน
อันนี้ไม่ตอบดีกว่า
อันนี้ไม่ตอบดีกว่าเนาะอันนี้ไม่ตอบดีกว่าค่ะ อันนี้อันนี้
ไปจะดำเนินการยังไงครับเพราะว่าฝั่งนู้นบอกว่าถ้าเราฟ้องไปเขาก็จะฟ้องกลับอาจจะทนายทนายอะไรครับผม
ครับเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องคดีก็ต้องไปดูพยานหลักฐานกันก่อนนะครับ ว่าพยานหลักฐานเนี่ยไปถึงแค่ไหนนะครับ
และในทิศทางนี้ทนายมองแล้วว่ามัน
ก็ยังไม่มีครับยังไม่มี
อ่ะพี่เอครับด้วยความที่เราเคยเป็นคนรักกันเราคิดว่าจะไกล่เกลี่ยกันหลังบ้านก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ก็ยืนยันเลยว่าเอาให้สุดอืม
ไม่ไกล่เกลี่ยแล้วค่ะ
อยากเรียกร้องในสิ่งที่เราเคยให้ไปอื่นๆด้วยไหมครับพี่
ไม่ค่ะ
ไม่เอา
แต่ ชื่อเสียงคนเราไม่ได้สร้างภายในวันเดียวค่ะ
อืม
อ่าเรียกว่าถ้าจะฟ้องนี่คือเป็นทิศทางของการทำให้ทำทำให้เสียชื่อเสียง
ก็ให้คิดดูว่าชื่อเสียงคนเราไม่ได้สร้างภายในวันเดียว กว่าที่เอ๊จะมีแฟนคลับทั่วประเทศไทยขนาดนี้ กว่าและเอ๊ไม่ได้เป็นแค่นางสาวไทยเนาะ เอ๊เป็นทั้งนางสาวไทย เอ๊เป็นทั้งดารา แล้วก็เป็นทั้งนักร้องด้วย เอ๊เป็นสามอาชีพเลยในวงการบันเทิง ดังนั้นเนี่ย ชื่อเสียงกว่าทำให้คนรักได้ขนาดนี้ มีแฟนคลับได้ขนาดนี้ เอ๊ไม่ได้สร้างภายในวันเดียวค่ะ
ในฐานะคนที่ทำงานคนที่คนที่คบมาหกปีอะค่ะ
พี่เอครับ
มองทิศทางอนาคตของฟรองก์เขายังไงบ้างในอนาคต
ทิศทางของฟ้องอนาคต
อืมในฐานะคนแบบคนเออคนอยู่ในวงการมาก่อนแล้วก็คบกันมาหกปีอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะที่อยู่วงการมาก่อน
และด้วยความที่เราเคยรู้จักเขามาก่อน
การที่เขาทำแบบเนี้ย เส้นทางชีวิตเขาจะเป็นยังไง
ไม่ทราบอะค่ะ มันอยู่ที่น้องอะค่ะ เอาจริงๆแล้วเอาจริงๆแล้วฟ้องเป็นเด็กน่ารักนะ แต่ว่าเขาอาจจะแบบด้วยความที่เขาอ่อนหัด แล้วก็แบบมันมีคน คอยคอย
สิ่งแวดล้อมรอบ
อะไรสักอย่าง
อ่
ข้าง
อะไรสักอย่างหนูก็ไม่รู้อะเราก็ไม่รู้อะเนาะแล้วแต่เขาอะค่ะ
า พี่เชื่อว่ามีมีมีคนเป็นกุนซือให้เขาในการใช้ชีวิตเหมือนกัน
คือ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่เขาอะค่ะ ให้เขาคิดได้อยากให้เขาโตแค่นั้นเองค่ะ
เออ
ตอนตอนที่คบกันคุณแม่เขาเข้ามาพัวพันเกี่ยวยุ่งในชีวิตคู่ของเรายังไงไหมคะ
ไม่ตอบดีกว่า <laughs>
พี่เอครับรู้สึกไงพอข่าวนี้มันออกไปมันก็จะต้องมีคนเม้นในแง่ลบกับชาวเน็ตเราอยากจะเตือนชาวเน็ตไหมว่าเม้นเบาๆเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เอาตามความจริงอะค่ะ คือเป็นนักแสดงทำใจอยู่แล้วค่ะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ความที่พี่อยู่วงการมานานมาก พี่เป็นคนไม่ไม่ใส่ใจกับ คำลบหรือคนด่า เพราะว่า เขาไม่ได้ทำให้พี่เจริญขึ้นหรือว่าเร็วลงหรืออะไรก็ตาม ดังนั้นเนี่ย คนที่อยู่วงการบันเทิงต้องต้องนิ่งอะค่ะ ต้องนิ่งมากนะบอกบอกทุกคนที่โดนอย่างเอ้เนาะ อย่าไปสนใจตามกระแสเม้นที่แบบแรงๆ แล้วก็เรารู้ตัวเราดีที่สุดว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ เราผิดหรือเราถูก นั่นคือคำตอบที่อยู่ในใจเราอยู่แล้ว ดังนั้นน่ะ อะไรที่มันลบแล้วมันกระทบกระเทือนกับ การงานของเราหรือว่าอาชีพของเราหรือรู้ความรู้สึกของเรา อย่าไปใส่ใจ อย่าไปแคร์เขาจะ no สน no care จะท่องไว้อย่างนี้ตลอด ก็เลยทำให้พี่อยู่วงการได้นานเพราะพี่แกร่งมากแล้ว เพราะว่ามันเจออะไรมาเยอะแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วอะอืมมันเจอมาเยอะแล้วอะค่ะ
งั้นขออนุญาตถาม
ฉะนั้นวันเนี้ยถ้าถ้าเขาไม่ออกมาเพจเพจสายไหมพี่พี่เอก็จะไม่ออก
อ๋อไม่ออกค่ะ ถ้าน้องไม่ออกมาเพจสายไหมต้องรอดขอความเป็นธรรมเราจะไม่ออกสื่อแล้วเราจะไม่แฉอะไรคนสักแม้แต่อย่างเดียว
อืม
ก็เดี๋ยวติดตามหลายๆรายการยังมีอะไรต้องออกอีกเยอะมาก
อีกเยอะใช่ไหมคะ
ก็เลยถามว่าหลักฐานต่อไปที่เราจะเปิดมันจะ
ต้องต้องไปตามดูใน
กระซิบหน่อย
มันก็คือไม่ใช่แค่เรื่องบ้านเรื่องรถ
รายการ
spoil หน่อยค่ะ
อย่างเดียว
ไปตามดูในรายการ
ขออนุญาตถามนะคะว่ามีแฟนเด็กเข็ดไหมคะ
เออ ตอนนี้เข็ดมากแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเราก็ไม่รู้ตอบไม่ได้เอาจริงๆป่ะคนเราเอาความเป็นจริงอะเราไม่รู้อนาคตหรอกว่า
อืม
สมมุติเราบอกเข็ดวันนี้อะวันหน้าเกิดมีเด็กมาชอบแล้วเราเกิดชอบขึ้นมาเอาจริงๆคนเราถ้ารู้อนาคตก็ดีสิคะเราไม่รู้ดังนั้นจะตอบว่าเข็ดไม่เข็ดเราไม่รู้แต่ว่าถ้าวันหนึ่งเจอคนดีสาธุขอเจอคนดีสักครั้งเถอะนะคะขอสักครั้งเดียวในชีวิตดักก่อนตายก็ได้อะเออจริง
อ่ะไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นพี่เอถามหน่อยคบเด็กมันดียังไงครับสุดท้ายแล้วมาฝากให้ไว้ให้คิด
เอาจริงๆอะคบเด็กมันก็ดีเขาเป็นคนเอาใจใส่ตอนรักกันมันก็ดีอะค่ะมันก็ happy เนาะเออแต่พอเลิกกันน่ะเด็กอะบางทีเขาก็ความคิดเขาน้อยอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้นเอง
อืม
แต่กับเด็กคนนี้อยากฝากอะไรถึงเขาคะสุดท้ายเด็กคนนี้ค่ะอยากฝากอะไรถึงเขา
ค่ะใครคะ
ไม่เอาดีกว่า <laughs> อย่าอย่าดีกว่าครับ <laughs>
ไม่มีอะไรค่ะ ก็แค่แบบว่าเออให้น้องมีอนาคตที่ดี มีชีวิตที่ดีแค่นั้นเองค่ะ
แต่ก็ยังรักเด็กเหมือนเดิมนะคะ
ฮะ
รักเด็กเหมือนเดิม
สโลแกนเหรอคะรักเด็กเหมือนเดิมยังไม่รู้อนาคตค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้คือโสดสนิทค่ะ อันนี้คือแบบจริงตอนนี้โสดสนิทจริง ๆ ตอนนี้แบบเก้าเดือนแล้วเงียบกริบเลยค่ะ แบบว่าไม่ไม่อยากมีใครแล้ว
เงินยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ฮะ
เงินยังไม่หมดใช่ไหมคะ
เงินไม่หมดค่ะ เปิดร้านเอาไม่ดูเหรอคะ OnlyFans Bangkok อ้าวเปิดบาร์ทอมโฮสแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ชีวิตฉันกลับมายืนที่เดิม เออจริง
แล้วก่อนหน้านี้หมดไปเยอะไหมคะ
ๆ อุ้ยจำไม่ได้ละ
แต่ว่าเก็บเงินเองแล้วนะพี่เอ
เก็บเงินเองแล้วเก็บเงินขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ